อวตังสกสูตร ตอนที่ 64 กลิ่นหอมแห่งศีลาจารวัตร สุธนกุมารเข้าเฝ้าคนปรุงเครื่องหอมรัตนโชติ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านร่วมเดินทางไปกับสุธนกุมารในหัวข้อเรื่อง กลิ่นหอมแห่งศีลาจารวัตร สุธนกุมารเข้าเฝ้าคนปรุงเครื่องหอมรัตนโชติ เพื่อทำความเข้าใจในอานุภาพอันละเอียดอ่อนของคุณธรรม ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง สุธนกุมารหลังจากที่ได้กราบลาคฤหบดีวิทวานแล้ว ก็ได้ออกเดินทางมุ่งลงสู่ทิศใต้ต่อไป ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและมีสติในทุกย่างก้าว จนกระทั่งมาถึงกรุงศรีปุระ ณ ที่นั้นในร้านปรุงเครื่องหอมอันเลื่องชื่อ เขาได้พบกับคฤหบดีรัตนโชติกัลยาณมิตรท่านที่ 15 ท่านเป็นคนปรุงเครื่องหอมผู้เป็นเลิศ กำลังนั่งอยู่ท่ามกลางสมุนไพรและเครื่องเทศนานาชนิด มือของท่านกำลังปรุงเครื่องหอมอย่างประณีต และทั่วทั้งบริเวณก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอันน่าอัศจรรย์ สุธนะได้เดินเข้าไปแล้วก้มลงกราบแทบเท้าของท่านคฤหบดี ด้วยความเคารพในศิลปะและความสงบที่ปรากฏในการทำงานของท่าน แล้วกล่าวแนะนำตนเอง พร้อมทั้งเล่าถึงการเดินทางที่ผ่านมา และได้ทูลถามคำถามเดิมว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพระองค์จะพึงปฏิบัติอย่างไร จึงจะสามารถบรรลุถึงมรรคาแห่งพระโพธิสัตว์ได้ คฤหบดีรัตนโชติได้วางมือจากการทำงาน แล้วหันมามองสุธนะด้วยรอยยิ้ม จากนั้นจึงได้มอบบทเรียนที่ 15 ให้แก่เขา ท่านได้สอนถึงการบำเพ็ญจริยาวัตรของพระโพธิสัตว์ที่เปรียบประดุจการปรุงเครื่องหอมอันประเสริฐ ท่านได้กล่าวว่า ดูก่อนกุลบุตร เรารู้แจ้งในศิลปะแห่งการปรุงเครื่องหอมของพระโพธิสัตว์ เรารู้ว่าจะนำเอารากเหง้าแห่งกุศลมาเป็นส่วนผสมอย่างไร จะนำเอามหาปณิธานมาบดรวมกับมหากรุณาอย่างไร และจะนำเอาเปลวไฟแห่งปัญญามาให้ความร้อนเพื่อให้กลิ่นหอมแห่งศีลนั้นขโจรขจายไปทั่วทั้งโลกธาตุเพื่อชำระล้างกลิ่นเหม็นแห่งกิเลสของสรรพสัตว์ให้หมดสิ้นไป จากนั้นท่านก็ได้อธิบายถึงสรรพคุณของเครื่องหอมชนิดต่างๆที่ท่านปรุง เครื่องหอมบางชนิดสามารถรักษาโรคแห่งโทสะ บางชนิดสามารถบรรเทาโรคแห่งความโลภ และบางชนิดสามารถขจัดความมืดบอดแห่งอวิชชา ท่านได้แสดงให้เห็นว่า คุณธรรมคือโอสถที่ทรงพลังที่สุด บทเรียนที่สุธนะได้รับจากกัลยาณมิตรท่านที่ 15 คือ การมองเห็นการปฏิบัติธรรมในฐานะศิลปะ 1. คุณธรรมคือกลิ่นหอม ท่านได้สอนอุปมาที่งดงามว่า คุณงามความดีของบุคคลนั้น เปรียบประดุจกลิ่นหอมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา แต่สามารถสัมผัสและรู้สึกได้ กลิ่นหอมแห่งศีลนั้น ย่อมขจรขจายไปได้ไกลกว่า กลิ่นหอมของดอกไม้ใด ๆ และสามารถสร้างความชื่นชม และแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ที่ได้สัมผัส 2. การบำเพ็ญบารมี คือการปรุงยา การบำเพ็ญบารมีแต่ละอย่าง เปรียบประดุจการคัดเลือกส่วนผสมแต่ละชนิด แล้วนำมาปรุงรวมกันอย่างได้สัดส่วน เพื่อให้เกิดเป็นยาที่มีสรรพคุณตามที่ต้องการ การปฏิบัติธรรมจึงมิใช่การทำความดีไปอย่างไร้ทิศทาง หากแต่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และศิลปะ ที่ต้องอาศัยความรู้ ความประณีต และความอดทน 3. การเยียวยาที่ละเอียดอ่อน การโปรดสัตว์นั้นมิใช่มีแต่การแสดงธรรม หรือการแสดงฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งการโปรดสัตว์ที่ทรงพลังที่สุด คือ การเป็นแบบอย่างที่ดี และปล่อยให้กลิ่นหอมแห่งคุณธรรม ของเราค่อยๆซึมซาบ และเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คนรอบข้าง อย่างนุ่มนวลและละเอียดอ่อน แต่แล้วหลังจากที่ได้แสดงธรรมจบ คฤหบดีรัตนโชติก็ได้กล่าวแก่สุธนะว่า ดูก่อนกุลบุตร ความรู้ของเรานั้นมีอยู่เพียงเท่านี้ เรารู้แจ้งในศิลปะแห่งการปรุงเครื่องหอม แต่เรายังมิอาจหยั่งรู้ได้ถึงจริยาวัตรของพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ซึ่งได้ชัยชนะเหนือมารและกิเลสทั้งปวง เธอจงเดินทางลงสู่ทิศใต้ต่อไป ณ กรุงสิงหวิชริมพิตะ จะมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าอนาละ เธอจงไปทูลถามพระองค์เถิด พระองค์จะทรงชี้แนะแนวทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้แก่เธอได้ แล้วสุธนกุมารก็ได้กราบลาคฤหบดีรัตนโชติแล้วออกเดินทางต่อไป ด้วยความเข้าใจว่าการเป็นคนดีนั้นก็เปรียบเสมือนการเป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมให้แก่โลก โดยไม่หวังผลตอบแทน บัดนี้เขากำลังจะเดินทางเข้าสู่พระราชวังอีกครั้ง เพื่อไปพบกับพระราชา ผู้ทรงธรรม ในตอนต่อไป กองการวานแห่งธรรมของเราจะเดินทางไปพร้อมกับสุธนกุมาร ไปสู่กรุงสิงหวิชริมพิตะ เพื่อไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอนาละกัลยาณมิตรท่านที่ 16 และค้นหาว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดทางโลก จะสามารถใช้อำนาจนั้นเพื่อเอาชนะกิเลสและสร้างสันติสุขให้แก่อาณาจักรได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร